ถ้าจะพูดถึงความเชื่อมั่นเนี่ยนะครับ เราเนี่ยไม่ได้อยู่ดีๆก็ เชื่อมั่นเลยจริงไหมครับ เรายังต้องพินิจพิเคราะห์พิจารณา สมมุติยกตัวอย่าง ผมเป็นผู้นำของท่าน ผมไม่แน่ใจ ผมมีอาการลังเล และผมก็ไม่ได้โฟกัสชัดเจนว่าผมจะหยิบจะจับอะไรกันแน่ ผมไม่รู้จะทิศทางไปทางไหนกันแน่ ใช่ไหมครับ ผมเป็นคนขับรถ ผมจะขับรถไปเชียงใหม่ แล้วผมก็สเปะสปะงงไม่รู้ทิศรู้ทาง แล้วก็คอยเอ๊ะ มันไปทางไหนนะ เอ๊ะ มันไปทางไหนนะครับ ถามคนที่อยู่ด้วยกันเนี่ย ถามลูกทีมเนี่ย ถามคนที่นั่งไปในรถคันเดียวกันนะ อารมณ์แบบนั้นน่ะ ท่านท่านคิดไหมว่าคนที่อยู่ในรถเดียวกันกับเราเนี่ยคันเดียวกับเราเนี่ยเขาจะมีความกังวลไหมว่าเฮ้ยจะพาเขาหลงหรือเปล่า จะพาเขาผิดทางไหมถูกไหมครับ เพราะนั้นทุกคนครับ อย่าถามว่าทีมงานจะเชื่อมั่นเราได้ ทำไมไม่เชื่อมั่นเรา ต้องถามว่าเราเนี่ยเชื่อมั่นหรือยังเราเนี่ยมีเป้าหมายชัดเจนหรือยังครับ ว่าเราจะไปไหน ถ้าเรามีเป้าหมายชัดเจนเรามั่นใจ ก็ไม่ก็ไม่นานครับ เดี๋ยวทีมงานเราเขาก็จะอ๋อผู้นำเรามั่นใจเนี่ยผู้นำเรามีทิศมีทางถูกไหมครับ ถ้าเราไม่กำหนดทิศทางชัดเจนและเราไม่แสดงอาการมั่นใจนะทีมงานเราก็ก็ลังเลเหมือนกันนะทุกคนครับ เพราะนั้นฝากทุกคนไว้ครับ อยากให้ทีมงานมั่นใจเราก็แค่มั่นใจก่อนครับ ชัดเจนก่อนครับ แล้วทุกคนก็จะโอ้มั่นใจเราชัดเจนกับเราครับความสำเร็จมันก็ง่ายแค่นั้นนะครับ